สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่ป่ายางพี่น้องจ๋าหากก็ออกมา ออกมาพอดีเจอน้องชายกรีดยางหากระตื่นก็มากรีดยางละแดดจนออกเป็นเปีย เบิ่งผู้แดด ตื่นยามใดกรีดยามนั้น เบิ่งผู้น้ำยางกาท่าออกอยู่ คักแท้ มันสิออกอันบัดบงห้อยขีดมันบ่ได้ออกให้มันมาออกข้างๆพี่ ลองมันฮะ สามมีดสามมีดบ่นี่ มีดที่สี่ เบิ่งอรดน้ำยางออกคักแท้ ถ้ากรีดกลางคืนนี่แห้งเต็กนี่ฮะ ปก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 
กลางคืนบ่ว่าง ข้าเถียงกันกับผู้สาว บ่ได้กรีดกลางเย็นมันยังบ่ได้เถียงกัน
กรีดกลางเงี้ยนตัว กรีดกลางคืนตัวมันอย่างอ๋อน้ำยางรถสิ่งกันออกผู้เบิ่งมันไหลออกทางข้างๆพี่
เอา
เบิ่งมัน
มันหลายเนาะ
ห้อยขีดมันบ่ออก
มันจะเกินเนาะไอ้เด้อ
ห้อยขีดมันบ่ได้ออกโห
มันบ่มักง่ายมันมักยาก แค่สะกิดผิวเฉยๆนั่นเนี่ย
ยางอันนั้นระเบิดเขาอันเก็บไปขายอันนะฮะ
อันนี้เดี๋ยวห้อยเต็มต้น
หน้ายางฮะ อันเส้นยางฮะเอาไปอันถุงละ20 บาท20 บาท
เอาไปขายน้ำห้อยใส่ต้น
ป๋อมันยังบ่พอเนาะ
โอ้บ่พอออมส่วนนี่อะไร
เพื่อสิได้ถุงหนึ่ง กรีดแกรดไปเลยบ่ได้บ่
มันเป็น ไอ้นั่น น้ำยางมันออกมันสิออกบ่หลาย
เข้าแก่นเนาะ
เนี่ยบ่เห็นในต้นมันเปิดสูงในต้นอ่อน
โอ้ไหลตามมีดไปนำแล้วพู
มันสิล้นเอามีดละ
โอ้ ย้อยไปน้ำมีดละพู แกรดเธอเดี๋ยวมึงดูฮะ มันสิได้อยู่บ่
ได้น้ำยางมันก็ไหลแบบมันไหลแป๊บเดียวนะมันไหลอยู่ ไหลแป๊บเดียวแล้วมันก็หยุด บ่ได้เอา มานะ ลำละเอียด ลำละเอียดอยู่ ตอนนี้กรีดที่หนึ่งของไหน มันอยู่หากพัดมีดเดียวเต็มโปะ
โอ้โห
คะน้าไม่ไหล มันจะเกินคะน้า เองบอกแล้ว
ใส่เบิ่งดู สิกรีดให้เบิ่ง เฮาก็กรีดเป็นคือกัน เอาถือ บ่ ต้นนี้คือสูงแท้ มันสิกรีดได้บ่ บ่ มันสูงนึง ผู้ใดสิกรีดได้
หวาย คนสูงคนต่ำ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่หมุนมันนี่สิหมุนมาได้
โอ้ย มันสูง อันนี้เสอะ ป้า เฮาเคยกรีดอยู่ ไหลอยู่บ่คะ
ไหล ครับ ช้าเกิน
ช้าแล้วมันสูงเนาะ
ช้าบัดนี้พอดีแล้วมันหล่นออกขอบเบิด
เอามันสูง ถ้ามันต่ำเฮาก็กรีดได้ โอ้ หันลืมแกะอันนี้
เบิ่งเอาพี่น้อง
อันเด็กของเฮาบ่ได้กินแก่นได้นี่ค่ะ
เออ คันให้กรีดบ่กินแก่นกะ คันบ่ไหลกะมันบ่ได้ยากเด้ อันนี้เอาเข้าเลิก มันไหลอันนั้นซื้อมันก็เลยถึกแก่น
ถึกแต่หน้ามันแม่นบ่นี่ฮะ มันบ่ไหล
นี่
อันเดมันบ่ได้เข้า
ก็มันมีสองเส้นยังบ่อยู่น้ำยางฮะ มันถึกแต่เส้นเดียว บัดนี้มันก็ไหลช้า มันบ่ได้ถึกแก่นได้ตัวไหนกะ
โอ้ มีแต่อันสูงๆ เนาะ
เบิ่งคนกรีด
โอ้ย เด็ดสักขะเยงเอา
เบิ่งเอาพี่น้อง
อันนี้ก็ขายได้บ่แม่นบ่
ก็ได้เบอร์เทียน
คือบ่เอาใส่อันนี้ คือบ่ใส่รวมกัน
เอาขยักแยกไว้ ก็ยังว่าเด้ คือว่าสิใส่ถุงขายอยู่ซะ ก็เลย
เอาไว้เลย
ว่าสิเอาบอกให้คือบ่ทิ่มลงนำกัน ก็จะได้กันแน่เดี๋ยวนี้ฮะ คือเป็นคนลอกแรกแท้
พูดถึงว่าหามันใส่รวมกันได้อยู่บ่
ก็ได้ ปกติก็ใส่รวมกันหั่นล่ะ แต่อันนี้แยกไว้ บางทีสิไปอ้อยฟอกอ้อยไฟเด้อซะ
เออ นั่นล่ะ เฮาจับมีดถืกอยู่บ่
ถืกแล้ว
ฮะ
บ่ถืกเนาะ
บ่ถืกบ่
มือซ้ายก็บังคับมีด มือขวาก็ดึงแฮง เอาแฮงดึงเนาะ แม่น
หั่น เห็นบ่ เห็นบ่ บ่
ไหลจวกๆ ไปได้
ไหลจวกๆ เป็นได เป็นได เป็นได
เต็งบอกแล้วบ่ยาก
เป็นได เห็นบ่ เฮาก็กรีดเป็นคือกัน เฮากรีดบ่ดุ ถ้าเฮากรีดดุ เฮาก็เก่ง
มันเกิดนะพี่น้อง ทุกอย่างได้พี่น้อง
เป็นคู่อย่างได้
บ่เป็นอย่างเดียวละ
บ่แม่นแต่เว้าอย่างเดียวได้ เป็นได้พี่น้องจ้า มันทำบ่ได้จับมีดดุ
เขาเรียกคนมีประสบการณ์ แต่ไม่ได้หมั่นซ้อม
ของเจ้าของกรีดแนวใดก็ได้พี่น้องจ้า
เอาจนฟันไปต้นนึงก็ได้หรอก
เอาเลยครึ่งหนึ่งก็ได้ เลยเพื่อกรีดแล้วฮอดขี้ดินนั่นเลยครึ่งหนึ่ง เลยต้นครึ่งเดียวมันสูงโพด เฮากรีดบ่ได้ดอกแบบนี้ฮะ ถ้าผืนลงมาฮอดพี้
ว่ายรอบก่อนก็ได้ปูสาดเมียบกรีดอยู่เด้อค่ะ มารอบนี้ก็เอาคักๆ นั่นแล้ว
ตาถึงอยู่บ่ ของตาไผเปิดให้
หวายเปิดให้เปิดมันเด้
บ่ นึกว่าไปเปิดให้ตา
ความสูงไผความสูงมันเนาะ เบิ่งห้อยกรีดเพิ่นผาสั้นกว่าฮอด
เอาตาเราเฒ่าแล้ว เราก็บ่เกะ เราก็บ่ค่อย
บ่แล้วเพิ่นกรีดเสียงตั้งจึกลงมานี่ พอดีแล้วห้องถ้วยบ่ทันไปนะ
ขนาดแดด 8 โมง 9 โมงแล้วได้นี่ฮะ อ๋อ น้ำยาง
จะเต็มแล้วนี่ก็
ตัวนี้จักมี เอาคือบ่เอาถ้วยใหญ่ใส่ซะ ถ้วยทางใต้พุ้น
ยังมีแต่เบิ่งเอาพอดี
เดี๋ยวก็ล้น
สามมีด ดูรอยกรีดก็รู้กี่มีด
โอ้ มันโค้งไกลโพด คือบ่เอาขุ่งกันโลด
ไหว กัดห้อยกรีดฝั่งนี้ ให้มันจูห้อยกรีดฝั่งนี้ หรือว่าสิเอ็ดสามมีดบ่ซะ สามมีดมันก็ได้น้อยเดียว น้ำยางมันก็ไหลน้อย แต่ต้นใหญ่หลายเขาก็เปิดสามหน้า อันนี้เปิดสองหน้า
โอ้ ยางเฮามาหาก็ได้จักปี หาก็เปิด 2 ปีหนึ่งบ่แม่นบ่ หาก็เปิดปีแรก ปีนี้ ปีที่แล้วนี่
เปิดก็ตะกอนเข้าไปพุ่น ก็เข้าไปบ้านใหญ่พุ่น
เบิ่งโห ไหลตามมีด โห โห
แต่ก่อนนี่กรีดช้ากว่านี้
โอ้ เออ หันแล้วถ้าจับดุมันก็เป็น ถ้าเฮาจับดุเฮาก็เร็วคือกัน
กรีดช้ามันก็สิมานำส้นมีดกรีดมันนี่ล่นลงข้างๆ มันนี่ คันช้าบ่ได้แยก เขาไปกินเขาอีพอเถอะ แล้วจะบ่ทันนี้นะ
เอาตาเราสาเนาะ
บ่ มันสั้นโพด เข้าใจอยู่บ่ เราเปิดหน้ายางไปนี่
น้ำยางมันไหลลงมาเร็ว
แม่น เราเปิดตั้งโพดไปนี่ แม่นอยู่ น้ำยางมันไหลลงเลย พยายามเวลากรีดแล้วมันเอาถ้วยห้องมาทำ
บ่แม่น 25 หัวยาง
เนี่ย
ปีที่แล้ว 18 หนึ่ง
2 มีด 3 มีด 3 มีด 4 มีดเต็ม เปิดขนาดเปิดหน้ายาง
ถ้วยหนึ่งก็บ่แม่นได้ 2 โลพุ้นบ่
อากาศมันบ่เย็นปานใด
โลกว่า บ่เย็นปานใดแล้ว เจ้าของจักโมงแล้ว อันนี้มัน 9 โมงแล้วเด้อ
เอา เฮ็ดจั่งใดซะ
ถ้ากลางคืนหั้นแฮงสิกว่านี้
ก็งานฟรีแลนซ์เนาะ ทำไงได้
มันก็ฟรีสไตล์คักโพดของเจ้าของก็ได้
แล้วแต่อารมณ์ จักสิคาน้ำควายแหน่ จักสิงวกไปเกี่ยวหญ้าอีกบัดนี้ จักสิมาเก็บขี้ยาง จักสิหยอดน้ำกรดอีก มันอึดแต่เวียก
เห็นอยู่บ่ มันตกอะ มันตกรถล่าง มันตกล่างแล้วพี่น้องจ๋า กรีดยาง 9 โมง เคยเห็นอยู่บ่กรีดยาง 9 โมง ของตาหาเต็มหมดละทั้งเทิงฮะ เพื่อสิทาลูกชายเอาไปขายพร้อมกัน ขึ้นล่าเขาบ่ซื้อบ่สา มันแข็งๆ อันนี้พี่น้องจ้านี่ เขาเอาไว้อันนะ ไว้ออยไฟ เห็นเขาขายถุงละ 20 บาทก็บ่หลายปานใดเด้อ ขี้ยาง หน้ายาง ไปเบิ่งของคุณตาดีกว่า สิพาไปเก็บของแล้ว โอ้ย สายแล้วยังบ่ได้เก็บของอยู่ เด้ ต้นนี้เต็มละ หรือว่าเต็มน้ำน้ำบ่
เออ บางต้นมันก็เต็มเนาะ
อ๋อ ขี้ยางห้อยตะลุตะเลนอยู่ เอามือออยไฟ เอาไปออยไฟ แถวนี้ของคุณตาหยอดน้ำกรดล่ะ ของลาว ลาวนอนอยู่ทงอัน ค่ำมาลาวก็กรีดล่ะพี่น้องจ๋า ค่ำมาก็กรีด ยามมื้อเช้าลาวก็ลุกอัน ลุกหยอดน้ำกรดล่ะของตา ของวัยรุ่นเพิ่นเซอะ คึดมื้อยามใดก็กรีดอัน กรีดยามนั้น เบิ่งของตานี่ ของตาจนสิเต็มถ้วยใหญ่ละ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ ของตาหยอดน้ำกรดเรียบร้อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนิสา แก้วดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ